สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ จากช่องเพกันพานะครับทำงานโมเดลมา สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ก็อาจจะมีความคิดเห็นเรื่องของสีหรือเรื่องของโมเดลนะครับ พอที่จะบอกกับมือใหม่ได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ Primer Line ของ Tamiya เคยใช้ใช่ไหม มันเป็นสี enamel ที่ถูกละลายด้วยน้ำมันสนหรือพวก เอ็กซ์ ยี่สิบ ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันเกิดกัดพลาสติกให้เปื่อยใช่ไหมอ่า ทีนี้ ถ้าเรามีความรู้เรื่องพื้นฐานเรื่องเรื่องตัวทำละลาย สี binder อะไรพวกนี้ เราก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราทำ primer line ได้เอง ผมทำ primer line ได้ได้ได้ทุกสูตรสีเลย แล้วผมก็ทำ primer line enamel โดยที่ไม่กัดพลาสติกด้วย ผมใช้ทินเนอร์แลกเกอร์ ละลายแทน ซึ่งมันไม่กัดพลาสติกให้เปื่อย เวลาที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อ primer line เอง ผมใช้วิธีการผสมเอง เพราะว่าเฉดที่เขาให้มาพวก primer line accent color พวกนี้ มันก็จะมีสีให้จำกัด แล้วบางทีผมต้องทำโมเดลที่มีสีแปลกๆ ผมก็จะต้องผสม primer line ขึ้นมาเอง เพราะว่ามันไม่ถูกใจ ผมรู้สึกว่าโมเดลมันแข็งเกินไป อันนี้อันนี้เป็น primer line ที่ผมผสมเอง ผมก็เอาสี enamel นั่นแหละ ผสมกับทินเนอร์แลกเกอร์ ให้จางมากๆ ทีนี้ถ้าอยากทำ primer line สีอื่น โดยใช้สีสูตรน้ำได้ไหม ถ้าถ้าไม่มีตังค์ไปซื้อ vallejo ผมบอกเลยว่า ผมอาจจะซื้อสีอะคริลิกตาหมา ผสมน้ำเยอะๆ แล้วก็หยอดเอา ทีนี้มันก็จะใช้ได้
รีฟใช่ไหมฮะ
อ่าลิฟมีมีผลลัพธ์เท่ากัน
ผสมกับทินเนอร์แลกเกอร์น่ะเหรอครับ
ใช่ครับ ให้จาง ให้มันจางใสเลย พอที่มันจะ flow ไปตามร่องอ่ะ ทีนี้ มันก็จะเป็นเทคนิคเทคนิคสำหรับ คนที่ทำกันทั่วไปที่ว่าถ้าเราใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ ใช่ไหมเช็ด primer line มันจะมีปัญหากับพลาสติกถ้าเราใช้เยอะ มันก็จะแตกหักใช่ไหม พอมีปัญหาปุ๊บเราไปเข้าในกลุ่มของเรา community ของเรานะ แล้วเขาจะบอกว่าให้ใช้อะไร ก็คือใช้น้ำมันรอนสันใช่ไหม น้ำมันรอนสันคือ เบนซินขาว ตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อ น้ำมันรอนสันแล้ว ผมไปสั่งซื้อเบนซินขาวมา ซึ่งมันเป็นมีลักษณะกึ่งน้ำมันแต่เป็นระเหยได้เร็วกว่า เขาขายถูกมาก ถูก ขวดหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อยมิลลิลิตร ก็มาสามารถใช้เช็ดได้ แล้วใช้ได้เยอะด้วย อย่างรอนสันไม่ต้องบีบโน่นนี่นะ อันนี้ผมเอามาเช็ดนู่นเช็ดนี่ได้หมดเลย ซึ่งเช็ดเช็ด primer line ไม่ว่าจะเป็นสีสูตรน้ำสูตรแลกเกอร์ หรือว่า enamel ใช้น้ำมันรอนสันหรือว่าเบนซินขาวได้หมดเลย ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ผมได้เจออะไรหลายอย่าง ซึ่งมันเป็นโลกที่ใหญ่กว่าโมเดล อย่างโลกก่อสร้างเนี่ยสี enamel ก็มีเหมือนกัน แต่เขามีเทคนิคการผสมสีอีนาเมลสองเทคนิคอย่างที่ผมบอก หนึ่งก็คือใช้น้ำมันสนหรือ
ครับ
เอ็กซ์ ยี่สิบ นี่แหละที่เรารู้จักเท่าที่เรารู้จักนะ แต่ที่ในตลาด ก่อสร้างเขาเรียก เอ็กซ์ ยี่สิบ กับทินเนอร์แลคเกอร์ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าไง หมายความว่าสีอีนาเมล tamiya สามารถผสมทินเนอร์แลคเกอร์ได้ เพราะว่าสีอีนาเมลมันแห้งช้า
อืม
การใส่ทินเนอร์แลคเกอร์จะทำให้มันแห้งเร็วขึ้น ทำงานกับมันได้ดีขึ้น และไม่ต้องกลัวมันจะกัดพลาสติก